นี่สร้างสรรค์ทำไมเหนื่อยเร็วขนาดนี้อ่ะ มาวิ่งเป็นเพื่อนก่อนดิ
ไม่เอาแล้วพี่ ผมเหนื่อยแล้วเนี่ย
โห กินเยอะขนาดนี้ระวังอ้วนนะ น้ำหนักขึ้นอ่ะ รู้ตัวบ้างปะเนี่ย
จะบ้าเหรอพี่ ผมก็ตัวเท่าเดิมนี่แหละ ถ้าพี่กลัวอ้วนนะกันนะ พี่ก็ไปวิ่งคนเดียวเลยไป10 รอบ ไปเลยไปชิว
แน่นอนอย่าฉันไม่มีทางอ้วนหรอก
เฮ้ยพี่ไหวปะเนี่ย เฮ้ยพี่ไหวเปล่า
เฮ้ย ไม่ไหวกันทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะครับเนี่ย เพราะว่านายสร้างสรรค์ยังไม่รู้ตัวว่าการกินไม่เลือกในปริมาณมากๆ จะทำให้ตัวเองเป็นโรคอ้วนหรือโรคอื่นๆได้ ส่วนพี่สาวที่ร่างกายก็ผอมดีอยู่แล้ว แต่กลับคิดว่าตัวเองอ้วน จนหักโหมออกกำลังกาย ไม่คำนึงถึงความพร้อมของร่างกายตัวเองแบบนี้ ก็อาจส่งผลทำให้เกิดปัญหาสุขภาพทั้งกายและใจอีกด้วยครับ ทางที่ดีเลิกมโนแล้วก็อย่าชะล่าใจ หันมาตรวจเช็ควัดความอ้วน ด้วยการคำนวณค่า BMI กันดีกว่าครับ การคำนวณหาค่า BMI วัดความอ้วน เพื่อประเมินหาไขมันส่วนเกินในร่างกาย หรือเพื่อคำนวณความเสี่ยงในการเป็นโรคนั้นทำได้โดย เอาน้ำหนักตัวที่มีหน่วยเป็นกิโลกรัม หารด้วยส่วนสูงที่มีหน่วยเป็นเมตร ยกกำลังสอง ตัวอย่างเช่น ถ้าเราหนัก 60 กิโลกรัม สูง 1.6 เมตร ก็จะคำนวณได้เป็น 60 หารด้วย 1.6 ยกกำลังสอง ก็จะได้ 23.43 จำตัวเลขที่เราคำนวณไว้ให้ดี เพราะเราจะนำตัวเลขที่ออกมานี้แหละ ไปเทียบกับเกณฑ์ต่อไปนี้ ค่าที่ได้น้อยกว่า 18.5 หมายถึงคุณผอมเกินไป ค่าที่ได้อยู่ระหว่าง 18.5 ถึง 24.9 หมายถึง คุณอยู่เกณฑ์เหมาะสม น้ำหนักตัวปกติ ค่าที่ได้อยู่ระหว่าง 25 ถึง 29.9 หมายถึง คุณน้ำหนักเกิน แต่ยังไม่เรียกว่าอ้วน แต่ค่าที่ได้อยู่ระหว่าง 30 ถึง 39.9 หมายถึง คุณอ้วนแล้ว และค่าที่ได้มากกว่าหรือเท่ากับ 40 หมายถึงคุณอ้วนเกินไป อันตรายมาก คำนวณกันเสร็จแล้วก็เลิกมโน แล้วก็หยุดชะล่าใจกันนะครับ